เอ้ยลืมคุยให้ฟังลืมคุยให้ฟัง วันนี้แม่ฉันนะ บอกว่า อุ้ยรูปลูกแม่แม่งามงามมือนี่ กล้องหนูถ่ายรูปงามเนาะลูกเนาะ ไม่งามได้ยังไงล่ะแม่ ใช้แอปพลิเคชันแต่งภาพแต่งหน้า นะ ตีนกาหาไม่เจอเลยค่ะ จมูกก็เป็นสัน ปากก็รูปกระจับ แอปพลิเคชันทั้งนั้น ตัวจริงดำขี้มี ดูไม่จืด เฟซอะมันหลอกลวง ขอบอกนะ หน้าสดหายากจ้ะสมัยเนี้ย ใครทำอะไรว่าเจ้าของดูดีก็ทำเป็นโลดมีความสุขก็ทำเป็นโลด แม่บอกอุ้ยรูปหนูนะ งามก็ดาล่าอีก เบ้าหน้าเราให้อะ แอปนิดนิดหน่อยหน่อยเราก็แหลม เหมือนกันนะเจ๊ะ อืมเบ้าหน้าแม่ให้มาดีเนาะอืม โอเคไหม อืมเอาแมว ไม่ต้องเลย อืม อืม มึงอย่ามึงอย่าแกล้งน้องไอ้ไอ้เงิน แม่จ๋ากำลัง บรรยาย เอาเอา เซล เซลเซล โอ้ มันกัดฟัด ขี้หลุดดักเลยนะแมว โอ้ยมันฟัดจะขี้หลุดดัก นะมันฟัดที่ไรแล้วขี้หลุดดัก เออ เงือดไหล นะขี้แตกขี้แตน มันฟัดแล้วขนหลุดขนร่วง โอ้ย นะมันฟัดแล้วขนหลุดขนร่วงนะลูกเอ้ยนะ อ่ะ เดี๋ยวมึงอ่ะ ฮะ มึงอะไรก็น้องนักหนาเนี่ยมึงอ่ะ เดี๋ยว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  เดี๋ยวมันไม่ได้ฟัดในบ้านมันขี้หลุดดัก หานี่ ฮะ กูสากกันไว้ตั้งหลายวันแล้วนะมึงอ่ะมีกิน ฮะมึงก็ยังฟัดน้องจนบ้าโอ้ยเป็นตาเลี้ยตนแมวน้อยเนาะ แม่กำลัง อ่า อยู่ในมูดที่ว่า ยายชมมา <laughs> ฮะยายชมมาว่าสวย <laughs> แม่ชมว่าสวย สวยเพราะกล้องแอป นะ อืม แอปให้มันช่วยมันก็ช่วยแล้วเนาะ แม่ฉันชมกูเดียวฉันก็ฉันก็ดีใจแล้วนะฉันก็ปลื้มใจอะนะว่าฉันแอปได้ช่วย <laughs> โอเค เดี๋ยวไปเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวแมวก่อน มันยองกันขี้รุดดากเลยเมื่อกี้ หืม เว้ยเงืดลายเลี้ยงแมวก็ได้เนาะอืม เนาะ <laughs>